จากนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้า นโยบายทั่วไป เจ็ด นโยบายเฉพาะ และ สิบ นโยบายเร่งด่วน สำนักงานกศน ห้า จังหวัดชายแดนใต้ ได้ปฏิบัติงานสนองตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาในสังคมไทย โดยให้ความสำคัญกับการสร้างความเท่าเทียมและเป็นธรรม รวมทั้งเป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างเท่าเทียม โดยได้ดำเนินงานโครงการและกิจกรรมเร่งด่วนในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ดังนี้ หนึ่ง โครงการอบรมการบริหารจัดการสถาบันศึกษาปน ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำนักงานกศน ห้า จังหวัดชายแดนใต้ ร่วมกับคณะกรรมการสถาบันศึกษาปน ได้จัดทำหลักสูตร พัฒนาศักยภาพผู้บริหารสถาบันศึกษาปน ซึ่งขณะนี้ได้มีโต๊ะครูทั้ง สี่ จังหวัดและ สี่ อำเภอในจังหวัดสงขลา เข้าร่วมการอบรมจำนวน สี่ รุ่น จำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบ คน สอง โครงการแข่งขันกีฬาฟุตบอลกศนคัพ ห้า จังหวัดชายแดนใต้ วัตถุประสงค์ เพื่อต้องการให้นักศึกษากศน ได้แสดงออกถึงทักษะทางด้านกีฬา และใช้กีฬาเป็นกิจกรรมที่สร้างความรักความสามัคคี โดยดำเนินการแข่งขันใน ห้า จังหวัดชายแดนใต้ ตั้งแต่ระดับตำบล อำเภอ และจังหวัด สำหรับในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นการแข่งขันกีฬาระดับกศน ห้า จังหวัดชายแดนใต้ ณ สนามกีฬา เทศบาลเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส และรอบชิงชนะเลิศ ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ สนามกีฬา สถาบันการพละศึกษา วิทยาเขตยะลา โดยชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศของรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลโทสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ พร้อมเงินรางวัลจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สาม โครงการกศนสร้างสุข เป็นนโยบายของรัฐที่มอบให้สำนักงานกศน ส่งเสริมประชาชนมีอาชีพมีงานทำ หนึ่งคน หนึ่งอาชีพ สำนักงานกศนจังหวัด ห้า จังหวัดชายแดนใต้ จึงได้จัดมหกรรมกศนชายแดนใต้ หนึ่งคน หนึ่งอาชีพทุกจังหวัด สี่ โครงการภาษาเพื่อการสื่อสาร วัตถุประสงค์ เพื่อให้ชาวไทย ประชาชนชาวไทยใน ห้า จังหวัดชายแดนใต้ ที่นับถือศาสนาอิสลาม สามารถใช้ภาษาไทย เพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันได้ และเพื่อต้องการให้บุคลากรของภาครัฐและเอกชน ที่เข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนใต้ สามารถเพื่อที่จะเรียนรู้ภาษามาลายูถิ่น ใช้ในการสื่อสารกับประชาชนในจังหวัดชายแดนใต้ จึงได้จัดทำหลักสูตรภาษาไทย ภาษามาลายูถิ่น และสื่อการเรียนรู้ด้วยตนเอง ห้า การจัดทำแบบเรียนพกพาสำหรับทหารกองประจำการ สำนักงานกศน ได้มีการจัดทำข้อตกลงร่วมกับกองทัพในการจัดการศึกษาในหน่วยทหาร แต่เนื่องจากทหารกองประจำการที่ได้เข้าศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานของสำนักงานกศน บางครั้งมีความจำเป็นต้องลงพื้นที่ปฏิบัติงาน ตระเวนภาคสนามในสถานที่ต่างๆ ซึ่งแบบเรียนที่มีอยู่ ไม่เหมาะสมในการนำไปเรียนรู้ขณะปฏิบัติหน้าที่ เนื่องจากมีรูปเล่มใหญ่ หนา เนื้อหามาก นายการุณสกุลบัณฑิต เลขาธิการกศน จึงมอบนโยบายให้สำนักงานกศนจังหวัดสงขลา แต่งตั้งคณะทำงาน จัดทำแบบเรียนพกพาสำหรับนักศึกษาทหารกองประจำการ ทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งแบบเรียนดังกล่าวเป็นการสรุปย่อเนื้อหาสำคัญ ทุกหน่วยการเรียนสะดวกและง่าย ต่อการเข้าใจ รูปเล่มกระทัดรัด สวยงาม สะดวกในการพกพา และประการสำคัญ ท้ายบทของแบบเรียน ยังได้รวบรวมแบบทดสอบพร้อมเฉลย และแสดงวิธีคิดอย่างชัดเจน ซึ่งขณะนี้จังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ได้มีการทดลองใช้และมีความพึงพอใจเป็นอย่างมาก จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา สำนักงานกศน ห้า จังหวัดชายแดนใต้ ได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อสร้างคุณภาพของคนไทย ให้เรียนรู้สามารถพัฒนาตนได้เต็มตามศักยภาพ ประกอบอาชีพและดำรงชีวิตได้ โดยมีความใฝ่รู้และทักษะที่เหมาะสม เป็นคนดีมีคุณธรรม เสริมสร้างคุณภาพการเรียนรู้ โดยเน้นการเรียนรู้เพื่อสร้างสัมมาชีพในพื้นที่ ลดความเหลื่อมล้ำ และพัฒนากำลังคนให้เป็นที่ต้องการเหมาะสมกับพื้นที่ และทำให้กศน เป็นที่ยอมรับของรัฐบาลและประชาชน สร้างเจตนคติที่ดีต่อการจัดการศึกษากศน ด้วยดีตลอดมา
Audio Jungle.